ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เทศบาลตำบลอัมพวา ร่วมกับคณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา หรืออัมพวาเฉิดไฉไลจัดกิจกรรม ครบรอบ 20 ปีตลาดน้ำอัมพวา ระหว่างวันที่ 10-12 สิงหาคม 2567 เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในตลาดน้ำอัมพวาในโอกาสที่ตลาดน้ำอัมพวาครบ 20 ปี และฟื้นฟูตลาดเรือพายในคลองอัมพวา ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ประกอบการค้าและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของเมืองอัมพวา ขณะที่ททท.ร่วมฉลองเปิดให้นั่งเรือฟรีตลอดวันหยุดยาว 3 วันวันที่ 10-12 และ 17-18 สิงหาคมนี้ โดยท่านสามารถลงทะเบียนรับคูปองนั่งเรือฟรีได้ที่ร้านชานชาลาโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์เพียงแสดงหลักฐานการเข้าพักค้างระหว่างวันที่ 10-12 และ 17-18 สิงหาคม 2567 จากที่พักโรงแรม รีสอร์ทหรือใบเสร็จค่าอาหารจากร้านอาหารที่ใดก็ได้ในจังหวัดสมุทรสงครามรวมมูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปก็สามารถรับคูปองนั่งเรือเที่ยวอัมพวาได้แบบฟรีๆกับ 11 ท่าเรือที่ร่วมกิจกรรมณตลาดน้ำอัมพวาด้วย
ก็
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดน้ำนะครับและเทศบาลภูวานะครับตั้งใจ
สวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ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 ผม
จัดขึ้นนะครับ เนื่องจาก ครบรอบนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นเนาะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากและเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้นะโหจะ
ตลาดน้ำภูวาครบรอบ 20 ปีนะครับของตลาดน้ำภูวานะครับ ก็ชาวชุมชนอัมพวานะครับพี่น้องชาวตลาดน้ำภูวาก็เลย ร่วมกันนะครับจัดกิจกรรมครบรอบ 20 ปีตลาดน้ำภูวานะครับ
จริงๆ แน่ใช่ไหมฮะตั้งแต่ ที่ถึงที่8เป็นยังไงบ้างฮะ
ขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็ส่งเสริม
โอ้โหคนแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะคนก็จะ
การท่องเที่ยวนะครับให้กับตลาดน้ำภูวาด้วยครับ
มาชมศิลปินที่เขาชื่นชอบเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งเลยต่อให้ฝนตกแค่ไหนนะคะ
ซึ่งในกิจกรรมนะครับก็จะมีกิจกรรมเปิดแม่ค้าเรือพายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
คนดูก็ไม่ยอมแพ้เลยค่ะ
มาอุดหนุน
ยังคง
พ่อค้าแม่ค้าเรือพายได้นะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมชมรมศิลปวัฒนธรรมอัมพวานะครับก็เป็น
เหนียวแน่นอยู่หน้า
เหนียวแน่นใช่ไหม
กิจกรรมที่
เวที
แต่เห็นว่าที่นี่เป็นคอนเสิร์ตกลางน้ำแห่งแรก
การแสดงของชมรมศิลปวัฒนธรรมอัมพวานะครับ ก็เป็นการแสดงของเยาวชน
ใช่ไหม
แห่งแรกและแห่งเดียวด้วยค่ะ
ในจังหวัดสมุทรสงครามครับ แล้วในวันที่ 11
แห่ง
ใน
ครับ
แรกแห่งเดียว
โลกเลยอันนี้กล้าการันตีเพราะว่ายังไม่เคยเห็น
ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ 11 เป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็
ยังไม่เคยเห็นที่ไหน
เป็นวันครบรอบตลาดน้ำภูวา
นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับผมท่านผู้ประกอบการเรือเนาะ
นะครับ ก็จะมีกิจกรรม นะครับคอนเสิร์ตคืนความรักให้อัมพวานะครับเป็นกิจกรรม
ใช้ความเร็วเรืออย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้ความเร็วเรืออย่างต่ำนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่าน
คอนเสิร์ต กลางคลองอัมพวา ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่
ทำให้เกิดคลื่นโคลงเคลงได้นะฮะ
ในวันที่อาทิตย์ที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นวันครบรอบ
ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับผม
20ปีตลาดน้ำภูวานะครับ ก็ในกิจกรรมคอนเสิร์ต คืนความรักให้อัมพวาครั้งที่ 9 นะครับ ที่เราจัดขึ้นทุก
ตอนนี้นะคะน้องๆนะคะที่
2 เดือนครั้งนะครับก็เป็นกิจกรรม
ชมรมการแสดงชมรมศิลปวัฒนธรรมของเรานะคะก็
ส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของตลาดน้ำภูวา นะครับก็จะมีพี่เอ๊ะชีรากร
เริ่ม ความพร้อมแล้วนะคะการแสดงชุดแรกของเราจะเป็นเสี่ยวคิมนะคะ
นะครับแล้วก็วงลามนูนนะครับมา แสดง ให้
ครับผม
ก็
พี่น้องนักท่องเที่ยวได้ชมกันครับ
หนังเรื่องดีไปเซตกันแล้วนะคะ
แล้วถ้าท่านใดนะครับที่พักแรมที่ตลาดน้ำภูวานะครับในวันที่ 12 นะครับ
มาอยู่นะครับมาจับจองพื้นที่กัน
เราจะมีกิจกรรม
นะครับผม ยิ่ง
ตักบาตรทางน้ำนะครับเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
เรายิ่งมืดยิ่งค่ำการแสดงของเรายิ่ง
นะครับ ก็ขอเชิญชวนครับ นอกจากนี้นะครับยังมี
ระทึกตื่นตาตื่นเต้น
กิจกรรมของทททนะครับ มาร่วมทำกิจกรรม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับในวันแม่นะครับสิงหาคมพาแม่มานั่งเรือ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากอาสาสมัคร บรรเทา
ฟรีที่ตลาดน้ำอัมพวาครับ ขอเชิญชวนครับผม
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ